ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้มาแล้วเด้อที่เด็ดของงัวของพ่อสิทธิ์นะครับพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นมีงัวใหม่มาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เลือกชมนี่หลายเลยเด้อครับโดยเฉพาะที่เด็ดสองได้สามมีให้สามคู่นะครับอ่าคู่นี้ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็ซื้อสองได้สามลูกตัวแม่ย่างหนาแล้วก็อ่าคล้ายๆกันนะครับพี่น้องครับตัวนี้ลูกข้างหนาครับพี่น้องครับสีเหลือกดีเดี๋ยวผมสิย่างให้เบิ่งก่อนจับตาดูให้ดีก็แล้วกันนะครับพี่น้องครับงัวทั้งหลังผมนี่อีกหลายอยู่เด้อครับเด้อนี่ให้เบิ่งคู่นี่ก่อนเนาะเออนี่ อากาศทั้งหมดผู้ใดมาเผายังบุพี่น้องครับแต่ว่างามครับตัวจริงๆนะครับพี่น้องคุณหมูแม่ลูกทั้งพุ่นกับอีกหลายอยู่นะครับพิกัดอยู่ที่บ้านโนนแต้ตำบลทาสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับ นี่ผู้ใดอยากจะได้งัวสาวอยู่ในคอกมีอีกนะครับพร้อมกับงัวสาวเดือนร้อยก็มีให้อยากได้โทรถามเอาเนาะมื้อนี้เอาเฉพาะอยู่นี่ก่อนนะครับพี่น้องเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปทักทายครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ของอาจารย์บุญชูทั้ง Facebook และ YouTube นะครับผมสำหรับวันนี้เขาจัดเต็มครับอาจารย์ครับ
ครับ
สองได้สามนี่มีแต่ใส่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับผม
อันนี้สองในสามบ่
อันนี้อันนี้แม่กับลูกครับผม
อันนี้แม่ลูกนะครับ
ครับผมแม่ยังมาต้องเอาครับพี่กัดพามเฮานะครับอยู่ที่บ้านโนนแต่ครับตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองมหาสารคามครับเบอร์โทรกับศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม สี่ ห้า หนึ่ง เก้า สองครับอีกเบอร์กับศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก สี่ หนึ่ง หก สอง สามครับ Facebook พัดออนิววัวงามสารคามครับผมสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับผม
อ่ะเบอร์หนึ่งอยู่ใส่ครับบ่นี่
เอาเอาทางนี้นะครับราคาเบาๆก่อน
อ้าวหมูใหญ่ๆจังมาเบิ่งนะครับเอาราคาแบบเบาๆให้ก่อนนะครับเนาะพุ่นเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันนะพี่น้องครับนี่จังตูหัวโลนหมูนี่หมูอ่าแม่ลูกใหญ่ๆกะมีให้นะครับเนาะ
ครับผม
เอานี่แหละครับผม เออเดี๋ยวจะพาดูทั้งฝนกับที่ตกได้พี่น้องตอนนี้
เอานี่เลยครับ ฝ่าน้ำฝนครับมื้อนี้
พอน้ำฝนเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวจะพอเรียนนะลูก อ่ะอันนี้แม่ลูกตัวแม่ลูกงามๆหรอครับพี่น้อง
ครับ
อ่า
ลูกพริกแดงนะครับนี่
ลูกพริกแดงเช็คเดือนแล้วครับนี่
ประมาณสองเดือนนะครับ
ลูกประมาณสองเดือนแล้วเด้อพี่น้องครับลูกพริกแดงแม่สูงเท่าใด
ครับผม แม่ประมาณร้อยสี่สิบครับ
ประมาณร้อยสี่สิบงวดลูกแรกเนาะ
แม่นครับผม
เออนี่นะครับพี่น้องลูกพริกแดงนะครับใส่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับเดี๋ยวยางอ้อมให้เบิ่งก่อนนะครับเด้อ
หัวสาว
เดินอ้อมให้ดูเดี๋ยวราคายังฟังเนาะพี่น้อง นี่นะครับ ตำนี้บ่น่าจะมีอย่างเนาะ
บ่มีครับผมงัวสดๆเลยครับ
อ่ะงวดสดๆได้หลายพี่น้องครับเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมาให้นะครับ
ให้ลูกเก่งครับตัวนี้
เออนี่เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวถามราคาให้ก่อนนะครับเนาะ อ่ะ นี่เงาหางง่ายดีอยู่ดอกลูก
ครับผม
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสามพันห้าร้อยครับผม
คู่นี้สามหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับพี่เด้อพี่น้อง
ครับผม
สามหมื่นสามพันห้าร้อย
ครับ
นี่อันนี้เน้นเบิ้งลูกนะครับเนาะลูกแข็งๆเงาหางง่ายๆแดงซ้ำเลยเด้อครับเบิ้งมุมสูง
ลูกแดง แดงดีครับ
ว่าลูกแรกเนาะ
ครับผม
นี่แม่ใส่ประมาณร้อยสี่สิบเด้อครับพี่น้อง อ่ะเบิ้งคู่กันเบิ้งแมวนะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับเนาะ เอออ่ะ นี่นะครับ เบิ้งไกลๆพี่น้องครับอ่ะสามหมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้อง นี่สีเบิ้งมุมนี่เด้อพี่น้องจังที่ชัดครับผม อ่ะเล็บแข้งขาบ่มีหรอกครับ
ผมมีปัญหาครับผม
เออ นี่อ่ะเบิ้งชัดๆบัดนี้นะครับ ตัวจริงสวยเลยนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งอ่าค้นหางของแม่นะครับเป็นงัวบดทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ
ตำหนิบ่มีเดี๋ยวไปนมกับบ่ติ้งหรอกครับผม
นมงามครับ
อ่ะนี่แหละเบิ้งลูกเอา นี่อ่ะดูมุมนี้ชัดๆอ่ะเบอร์แรกเบอร์สองอยู่ไสครับบัดนี้
เอานี่ครับใกล้ๆนี่
อ่ะเบอร์สองใกล้ๆนะครับพี่น้องอันนี้ก็ลูกตัวแม่หนา
ครับลูกแรกคือกันครับผม
แม่ใหญ่เด้อครับเด้อ
ครับ
แม่ใหญ่นะครับเนาะ อ่ะแม่ใหญ่นะครับ อันนี้ลูกตัวแม่จักเดือนเหรอครับ
ประมาณ สามถึงสี่ เดือนครับผมทดสอบไอโรเบิร์ต
สาม โรเบิร์ตนะครับสามถึงสี่เดือนอ่างๆแม่นี่บักยาวนะครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม
ลูกดัดบดเต็มลูกไหนครับ
หัวลูกแรกนี่นะครับ
แม่ทับไปครับนี่
แม่ท้องว่างครับผม
อ่ะแม่ท้องว่าง
ครับ
แม่สูง
ประมาณร้อยสี่สิบห้าครับ
ประมาณร้อยสี่สิบห้าเด้อครับอ่ะคู่นี้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทครับผม
คู่นี้สามหมื่นเก้าเด้อพี่น้องครับอันนี้ลูกโตแม่
ครับผมส่งฟรีทั่วอีสานทุกตัว
ทรงฟรีถั่วอีสานสุดโตเด้อครับพี่น้องครับอาจจะฟาดนอนลูก
ครับผม
ลูกขึ้นก่อนนี่นี่เด้อครับเด้อ
หนางามครับลูกมัน
สามสิบเก้าหนางามๆนี่แหละครับผมอ่ะนี่ละ สามหมื่นเก้าเอาเบื้องแผ่นหลังครับอันนี้ราคานี่ทรงฟรีถั่วอีสานต่อได้อีกนะครับเด้อ
แม่นครับผม
เดี๋ยวที่ยังออมเบื้องแม่ขางนี่นะครับ
ปากง่ายกินหญ้าเก่งครับผม
นี่ปากง่ายๆกินหญ้าเก่งเอาเบื้องเอา ผู้ใดหาแม่ลูกเทพอยู่คู่นี้ก็ บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ ตัวจริงนี่แม่บักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
หางหลากดินนะครับตัวนี้
อ่ะ หางลากดินเลยนะครับพี่น้องครับเบื้องมุมนี่นะครับ นี่เดี๋ยวจะเดินอ้อมให้ดูนะครับเนาะตำหนิบ่มี นะครับ เอามักราคาเบาๆหรือมักงัวใหญ่นะครับพี่น้องครับอยู่นี่สมราคาสุโตครับผม มักตัวใดมาเลือกเอานะครับ นี่ อ่ะเบื้องมุมนี่ครับลูกงามเด้อครับเด้อ อ่ะคู่ที่สองแล้วคู่ที่สามครับ
เอานี่ครับ
คู่ที่สามยุ่งข้างๆนี่แหละครับผมเดี๋ยวให้อ่าเพิ่นไล่ลูกลุกขึ้นนะครับพี่น้อง
ครับผม
นี่สองคู่สามคู่ ให้เบิ้งมุมไกลๆไปพร้อมนะครับ อ่ะอันนี้คู่ที่สามกับลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับผม
แม่กัดใส่ร้อยห้าสิบกว่าผุนมั้งตัวนี้
แม่นครับหาสิบบวกครับ
ห้าสิบกว่าๆไปหลายแล้วล่ะ ลูกตัวแม่ลูกพอไดครับนี่
ลูกว่าชัดเจนครับตัวนี้ครับประมาณสามถึงสี่เดือนครับ
อันนี้ สามถึงสี่เดือนว่าหู้พอเด้อครับพี่น้อง อ่ะแม่ทับไปครับ
แม่ท้องว่างอยู่ครับ
เออแม่ท้องว่างนี่แหละเบิ้งเรียมลูกนะครับ
ว่าลูกแรกครับผม
ว่าลูกแรกนะครับ อ่ะเบิ้งแผ่นหลังลูกเพิ่นนะครับ อ่ะแดงดีทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับเด้อ อ่ะนี่นะครับเออนี่ เอาสิถามให้เบิ้งอันนี้คมใหญ่แม่ร้อยห้าสิบกว่าคู่นี่เท่าไหร่ครับ
ครับผม สามหมื่นเก้าคือกันครับผม
คู่นี่ก็สามหมื่นเก้าเด้อพี่น้อง
ครับผม
อ่ะเป็นงัวบดทั้งแม่ทั้งลูกเลือกเอาผู้ใดมักงัวใหญ่สามหมื่นเก้าอันนี้ส่งให้พี่ทั่วอีสานพร้อมนะครับเนาะ นี่เบิ่งเอางัวลูกแรกเด้อพี่น้องมันเขาเงาเขาดอซื่อๆนะครับเนาะนี่ อ่ะเน้น เบิ่งนะครับพี่น้องเอางามอยู่ดอกผู้ใดมักงัว โครงสร้างใหญ่สีแดงดีนะครับดูมุมนี้นะครับ เออ อ่ะ นี่ เล็บแข้งขาบ่มีปัญหาครับผม อ่ะเบิ่งถ่ายนะครับเนาะ
เพิ่นมีนมติงนะครับตัวนี้น้อยหนึ่ง
ตัวนี้อ่ามีนมติงนะครับพี่น้องครับด้านซ้ายนะครับเนาะเออตอนนี้อย่างอื่นบ่มีครับนมติงก็แล้วแต่ผู้ติตีบ่ตีนะครับ
ฟังสายมือ ครับผม แม่นครับ
แต่ว่ารักสามได้ง่ายข้าวโพดละนี่ เอาเบิ่งมุมนี่
ครับผมส่งฟรีคือเก่าครับ
นะครับ ส่งฟรีเช่นเคยนะครับอ่าสามคู่แล้วพี่น้องครับ
ครับผม
คู่ที่สี่ครับ
เอานี่เลยครับ
โอ้
ครับขึ้นมาอีกเก่าๆ
ตัวนี้แม่อ่านวลบักใหญ่เด้อครับพี่น้อง
ครับ
ใหญ่คักเด้อคู่นี่นะครับแล้วก็ลูกตัวแม่ลูกงามๆเด้อพี่น้องครับคู่นี้ก็ได้ ลูกของพ่อใดครับนี่
ลูกออกฟอร์ดครับผม
ลูกออกฟอร์ดเด้อพี่น้อง
ครับผม
นี่เบิ่งลูกก่อนจักเดือนละครับ
ประมาณสามเดือนกว่าๆแหละครับ
สามเดือนกว่า
ครับ
แม่นี่ก็ใส่ร้อยห้าสิบอยู่เนาะ
แม่ใส่เกือบร้อยห้าสิบครับผม
อ่ะเบียดร้อยห้าสิบพี่น้อง
แม่ผสมรอผ่านหลอดนะครับช็อกโกแลต
แม่ใส่ช็อกโกแลตรอบผ่านรอบนะครับแม่ยางอ่างเด้อครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแม่ขางพุ่นเดี๋ยวสิถามราคาให้ก่อนนะครับ
ครับผม
อ่ะอย่าเพิ่งคันลูกอย่าเพิ่งคันเด้อ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งหางก่อนก็ได้ให้น้องให้ซ้อคันก่อนนะครับจะได้เห็นชัดๆนี่แมงอ่างนี่แหละครับผม นี่เอาหางของไอ้ ลูกเพิ่นบักใหญ่เลยนะครับเอาคู่นี่เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทครับผม
คู่นี่สี่หมื่นห้าคมใหญ่เด้อพี่น้องอ่ะนี่แหละลูกเบิ่งเอานะครับเดี๋ยวมาสู้เสียยางอ่อมไปเบิ่งข้างหน้านะครับ
ครับ
เออ นี่หน้าตาเพิ่นอันนี้บักใหญ่เด้อครับตัวจริงนี่พี่น้องต่อรองได้ส่งฟรีทั่วอีสาน นะครับ นี่ ดูชัดๆนะครับ นี่แหละมาเบิ่งแม่ชัดๆบัดนี้แม่นี่ยางอ่างเลยเด้อพี่น้อง
แม่เพิ่นมีนมติงขางใส่กันนะครับ
แม่กับมีนมติงขางซ้ายคือกันนะครับเนาะ นี่คู่นี่เบิ่งเอานะครับ อ่ะนี่แหละเอาเบื้องด้านขวาของลูกบ่ปานบ่ด่างนะครับผม เออนี่ลูกของออกฟอร์ดได้อพี่น้องออกฟอร์ดหนังหนาๆนี่แหละครับผม
ลูก
อ่ะ
ลูกเพิ่นโบดเต็มนะครับ
ลูกบัวจะเต็มนะครับ
ครับ
นี่ อ่ะ นี่แหละมาเบื้องตัวจริงเอาพี่น้องครับมาคู่ใด เนาะนี่ เน้นดูผลงานครับ อ่ะเบื้องหน้าใส่กันหูสัตว์หูยาวส่วนไหนเบื้องเอาด้วยพี่น้อง คุณหลังนี้ยังเปได้ละลูกเพิ่น อ่ะเดี๋ยวจะเดินอ้อมทางไทยเบื้องแม่อีกรอบหนึ่ง อันนี้ครูที่ไหนครูที่สี่เหรอพี่น้องเบอร์สี่แล้ว
ที่สี่ครับผม
นะครับ ย้ำเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้เรือนลอยเพิ่นมีให้เป็นงัวสาวอยู่ในคอก
ครับ
งัวสาวสามตัวพุ่นครับอยู่หั่น
ถามตัวครับมื้อนี้ฝ่าน้ำฝน
เรียกเอา สามตัว วันนี้เฝ้าเฝ้าน้ำฝนพี่น้องเอา เบอร์หาครับ
เอานี่เลยครับ
อ่ะสิเข้าสู่โหมดแดงๆง่ายๆลูกเทพๆนะครับ
แดงใหม่ครับ
ผู้ใดหมูกอ่ามักพวกลูกอ่าแดงๆนั้นหนาแดงใหม่ๆนะครับ นี่ลูกไม่ได้ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง
ครับผม
แม่กะง่างใหญ่ๆทั้งนั้น อ่ะตัวนี้สีจริงนี่แดง แดงออกเป็นสีน้ำหมากคุณเด้อครับตัวนี้
ครับ
อันนี้ลูกจักเดือนแล้วลูกพอใด
ลูกประมาณเจ็ดเดือนนะครับพริกแดงครับผม
เจ็ด เจ็ดเดือนพริกแดง
ครับ
มีใบบ่ครับตัวนี้
เอกสารบ่มีครับเจ้าของเก่าเพิ่นว่าเป็นลูกพริกแดงครับ
เอกสาร อ่ะเจ้าของก็บอกว่าลูกพริกแดงเบิ้งพี่น้อง
ตัวนี้ครับ ครับผม
เบิ้งเงาหางนะครับเนาะนี่อ่ะสีชัดๆจริงๆเบิ้งสีทางนี้นะครับเด้อ แม่ก็ใส่ประมาณร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบบวกอยู่เด้อครับผม
เอาตีร้อยสี่สิบบวกให้นะครับพี่น้องครับ
แม่อ่างๆเลยครับ
อ่ะแมงอ่างแม่ทับไหมครับนี่
แม่ท้องว่างอยู่ครับ
แม่ท้องว่างนะครับเด้อ อ่ะแม่นี่โบทอดหัวนมครับผม
ครับ ลูกยังบ่ทันได้เซานม
นี่ ลูกยังบ่ทันได้เซานมนะครับเด้อ
ครับ
ลูกยังกินนมอยู่นะครับ เออ นี่เอาเบิ้งเออ อ่ะเดี๋ยวสิพาเบิ้งลูกชัดๆบัดนี้พี่น้องเด้อ เราจะถามราคาให้นะครับ
ลูกเพิ่นนี่สีเก็บด้วยครับ
เอออ่ะนี่นะครับเอาคู่นี่นี่เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
สี่สิบเก้านะครับพี่น้องสีบักย่างคักเลยล่ะครับผม
ครับผม ครับ
สี่หมื่นเก้าเอาเบิ้งสีเอามุมนี่มาเบิ้งตัวจริงเอานะครับแม่หูสั่นอ้างลึกนะครับแม่ใส่ร้อยสี่สิบกว่านะครับเนาะ
ครับ หัวลูกสองนี่แหละครับตัวนี้
เป็นงัวลูกที่สองนี่แหละพี่น้อง อ่ะ บวชจัดเต็ม เอาหางใหญ่ๆผู้ใดมาของงามๆนี่พี่น้องครับเมื่อเลือกเอาเลย อ่ะตำหนิบ่มีนะครับผู้ใดสงสัยอย่างกะให้ถามเอานะครับเนาะนี่ จะเดินอ้อมให้ดู นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ้งครูต่อไปครับผม เออนี่เด้อ นี่นะครับ ลำลามอ้างง่ายๆนี่แหละพี่น้อง นี่
ต่อไปยับใส่ขึ้นมาอีกครับผม
บัดนี้เป็นสองได้สามสองคูที่วายอยู่ต้นคลิปนั่นเด้อครับเด้อ
ครับผม เอาของงามเลยครับอันนี้
ใส่ต่อไปบักใหญ่เลยล่ะครับ อ่ะนี่ ต่อไปนะครับเด้อโอเค อ่ะ อ่ะตัวนี้ลูกย่างงามเลยครับพี่น้อง
ครับผม
เอออันนี้ลูกพ่อใดครับนี่
ลูกของไอ้เดล็อกครับผม
ลูกเดือนล็อกเด้อพี่น้องครับ
ครับผม
เออจักเดือนละครับนี่
หกถึงเจ็ดเดือนนะครับ
หกถึงเจ็ดเดือน
ครับผม
เดือนล็อก
ครับ
แม่ท้องจักเดือนแล้ว
แม่ท้องประมาณสามเดือนครับผม
แม่ท้องประมาณสามเดือนท้องกับ
ทศพล
พ่อใดครับทศพลเนาะ
ครับผม
อ่าแม่ร้อยห้าสิบเท่าไหร่บุนี่
ห้าสิบบวกบวกครับ
อันนี้ห้าสิบบวกไปหลายเลยเด้อครับ
ครับ บวกไปหลายแล้วครับ
พี่น้องเบิ้งลูกตัวนี้นะครับเด้อเด้อเบิ้งหน้าเบิ้งใกล้ๆเบิ้งความยุ่ยนะครับเนาะ
ลูกเทพครับ หนังหนาแห้งครับ
เออ หนังหนาแห้งเบิ้งแผ่นหลังเอามุมนี่แม่สูงเอ้ยลูกสูงร้อยสามสิบกว่าเลยเด้อครับ
ครับผม
เออนี่นะครับเด้อเดี๋ยวเป็นผู้ที่ถามราคาให้ก่อนอันนี้คือซื้อสองได้สามเด้อครับ
สองได้สามครับสุดคุ้มเลยครับตัวนี้
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
แปดหมื่นสามพันบาทครับ
แปดหมื่นสามผู้ใดมาของงามนะครับเนาะ
ครับมาของงามนี่
เออเบื้องต้นเบื้องต้นให้สิทธิ์ผู้ที่ยกก่อนผู้ที่แยกจึงคุยกันเอาเด้อครับพี่น้อง
ได้เลยครับ ครับผม
เอานี่แหละเดี๋ยวสิไล่เบื้องไอ้ทั้งเอาหางครับผม อ่ะนี่เบื้องเงาหางของลูกกับแม่ใส่กัน นะครับ เออนี่เอาเบื้องมุมนี่ชัดๆก่อนพี่น้องจังเบื้องถ่ายยางครับ เอาดูชัดๆก่อน นะครับ เออนี่ อ่ะเบื้องชัดๆได้ครับด้วยแปดหมื่นสามต่อรองได้นะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้นะครับ เบื้องหน้าไปดิพี่น้องมันลูกแรกบ่
ว่าลูกแรกครับตัวนี้ครับ
เนาะลูกแรกนี่ครับตัวที่สองในท้องนี่แหละครับผม
แม่นครับ
อ่าเบื้องท้ายยางครับอันนี้วนวนไปเลยทางไหนก็ได้นะครับ นี่เบื้องท้ายยางครับเออวนขวาไป นี่ นี่ เออนี่นะครับ อ่ะ แม่เออ อ่ะเบิ่งมุมนี่นะครับพี่น้อง นี่แหละ แปดหมื่นสามผู้ใดมาของงามเบิ่งชัดๆมุมนี่นะครับพี่น้อง
ร้อยห้าสิบห้าได้ครับอาจารย์
นี่
มีมีร้อยห้าสิบห้าครับความสูง
ร้อยห้าสิบห้าได้เลยพี่น้องเทียบกับผู้จูงกับผู้สูงร้อยเจ็ดสิบนะครับเนาะ
แม่นครับ ครับ
นี่เบิ่งนั่นโดนพี่น้องเอ้า หนังข้อเป็นยังไงเบิ่งเอา เบิ่งมุมนี่นะครับเนาะ นี่เล็บแข้งขาไม่มีปัญหาดอก เออเดี๋ยวได้ผมไล่ให้ ยังกันกับแม่อีกที่หนึ่งกันเออนี่ จะเอามุมนี่ขึ้นปกให้พี่น้องเบิ่งงามๆนะครับ อ่ะดูชัดๆมุมนี้นะครับ เออ อ่ะเด็ดครับพี่น้องคู่ต่อไปครับ
ต่อไปนั่นเลยครับผม
คู่ต่อไปกับพี่น้องมักคู่ใดเออเบิ้งนะครับผมจะเทียบให้กันเบิ้งนะครับเนาะผมก็เลือกว่าถือคือกันเด้อครับพี่น้อง
เด็ดคือกัน ครับ
หนาลึกอันนี้แม่กับลูกนี่ย่างอ้างนะครับพี่น้อง นี่ บดเข้มนี่แม่ตูแม่เพิ่นไหมพี่น้องอ้างๆนี่แหละ ป๊อดน้ำนมไหมตัวนี้ไหมนี่ แม่กระท้องคือกันเด้อครับพี่น้องเด้อ
แม่ท้องแล้วครับผม
เออนี่ นะครับแม่กระท้องคือกัน
ท้องช็อกโกแลตครับผมแม่เพิ่น
หางลำๆ แม่ท้องช็อกโกแลต
ครับ
จักเดือนละครับ
ประมาณสี่ถึงห้าเดือนครับ
ประมาณสี่ถึงห้าเดือนแม่ก็นี่ก็ใส่ร้อยห้าสิบอยู่มั้ง
ครับผม ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบกัว
ลูกสาวการเมืองนะครับตัวนี้
ลูกลูกการเมืองนะครับพี่น้องเด้อหางหุ่นนะครับเนาะลูกของการเมือง
ครับผม ครับ
นะครับ เออ
มามา
เออเดินตรงไปเลยครับเออลูกการเมืองเดี๋ยวสิพาเบิ้งมาเนี่ย อ่ะนี่นะครับ ลูกการเมืองลูกจะเดือนแล้วครับ
ครับผม ลูกประมาณเจ็ดเดือนครับ
ประมาณเจ็ดเดือนนะพี่น้อง
ครับผมเจ็ดถึงแปดเดือน
ลูกการเมืองนะครับลูกเจ็ดถึงแปดเดือนแม่ท้องจักเดือนแล้วครับ
ลูกเพิ่นไอ แม่ท้องประมาณสามถึงสี่เดือนนะครับผม
ท้องสามถึงสี่เดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เออเดี๋ยวผมจะไว้
เพิ่นอายกล่องแน่จังน้อยครับ
ตีคูเขาเกินนะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเด้ออยากให้มันงามส่วนดอก เอาคูนี่กับสองได้สามเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ครับ เปิดไว้ซ้ำกันเลยครับผมแปดหมื่นสามพันบาท
แปดหมื่นสามนะครับพี่น้องอ่ะแปดหมื่นสามเลือกเอานะครับเนาะ
ครับผม
แปดหมื่นสามเดี๋ยวได้เบิ่งเอาหางลูกกันจะเฝ้ากินลูก เออมันอยากกินนมพี่น้องครับเอาเอาเดินครับเอาแยกก่อนกันกันมาเนี่ย เออวนไปเลย
มามา
เดี๋ยวถ่ายท่านในเบิ้งนะพี่น้องครับเอาวนมาเลยอยากแยกออกจากกันให้เบิ้งแม่กับลูกซื่อๆดอก
ครับผม
เอาวนออกไป นี่หน้าตาแม่เพิ่น นะครับนี่แปดหมื่นสามเลือกเอา
ครับ
นี่นะครับเบิ้งลูกเพิ่นมาเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวนะเออ นี่นะครับ <coughs> เอามักโตไดพี่น้อง อ่ะเบิ้งเอาหางของแม่เพิ่นนะครับเอานี่แหละไปแล้ว เอามาดูตัวจริงหน้าคอกอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ
ถอยวนมาเบิ่งไงครับผม
เออ นี่นะครับ ตัวต่อไปครับ
ต่อไปเป็นไงคือกันครับผม
ต่อไปกับใส่ใหญ่คือกันนะครับพี่น้อง
ครับผม รุดมาจันจากคลิปที่แล้วครับอาจารย์
โอ้ครูใหญ่จากคลิปที่แล้วนี่รุดมัดจำพี่น้อง
แม่นครับผม เพิ่นบ่พร้อมครับ
เออเพิ่นบ่พร้อมผู้ใดบ่พร้อมอย่าโทษเด้อพี่น้องเด้อเสียมัดจำเด้
ครับ
เออเอาเดี๋ยวเพิ่นไล่ลุกขึ้น
ครับบ่เป็นหยังครับผม
เดี๋ยวเพิ่นไล่ลุกขึ้นเด้อพี่น้องบักใหญ่
ลุก
นี่
ลุกลุก
เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ขึ้น นี่ คู่นี่บักใหญ่เลยแหละครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเด้อ ป๊อดพี่น้องครับทั้งใหญ่ทั้งหนาทั้งตันนะครับเนาะ อ่ะนี่ มาเบิ่งแม่นี่วะ
ครับ
เออแม่นี่สูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบบวกบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกใหญ่หนาลึกเด้อพี่น้องครับ
ครับ
อ่านี่ นะครับ นี่เอาเบิ่งแม่นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกบัดนี้พี่น้องอันนี้ลูกจักเดือนลูกพอใด
ครับ ลูกของไอ้เคหกแปดครับ
เคฟหกแปดจักเดือนแล้วครับ
ประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนนะครับ
เจ็ดถึงแปดเดือนนะครับพี่น้อง
ครับผม
อ่ะเจ็ดถึงแปดเดือนแม่ทับไปครับ
แม่ท้องแล้วครับผม
โอ้แม่ท้องแล้ว
ครับผม
อันนี้ซื้อสองได้สามนะครับพี่น้อง
ท้องเคเจ็ดสองห้าเดือนครับ
เคฟเจ็ดสองหาเดือน
ครับผม
อ่ะอันนี้แม่ท้องนะครับเนาะ นี่เดี๋ยวบุญชูจะพาดูราคานะครับพี่น้อง อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวให้เพิ่น เออมาลูกไม่ยังแม่นี่ที่ถามให้เออนี่นะครับ อ่ะอยากได้ก็มาเอาเดี๋ยวได้พี่น้องครับเอางอหน่อยมาเฮี้ยงแม่กันนะครับ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อมันติแลนหนี เออนี่เดี๋ยวผมถามให้พี่ก็ได้เอ้าไปทางนี้เหรอวะเอาเดินไปค่ะเดินไปจะไม่ขวงแรงแงงสิ
มามามา
ไป
มา
เดี๋ยวได้พี่น้องผู้ที่ถามราคาให้อยากให้พี่น้องเห็นชัดสนุก เอาไปเลยพอไปนี่เออ
เอามา
เอาเบื้องตัวเดียวก็ได้หรอกราคามันมาอยู่กัน เดี๋ยวได้พี่น้องบ่เจ็บใจวะอ่านบ่ออก เอาสั้นคูนี่เท่าไหร่ครับนี่
ราคาเปิดไปซ้ำกันเลยครับผม
แปดหมื่นสามนะพี่น้อง
แปดหมื่นสามพันบาทครับผม
อ่าแปดหมื่นสามว่าเป็นตัวเดียวที่พี่น้องพี่ตัวหนึ่งที่พี่ลูกอยู่พี่แล้วก็แม่ท้อง
เลือกเอาเลยครับ สองได้สาม
นะครับเนาะ
ครับผม
สองได้สามเอาแม่เดินวนมาเลยครับบัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นก็คัก
ราคาสำคัญถึงสามคูเลยครับผม
นี่ ตัวนี้ใหญ่แห้งนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ใหญ่กว่าหมูนั่นอีกพี่น้องบัดนี้
อันนี้ใส่สร้างครับ
อันนี้ใส่สร้างนะครับเด้อแปดหมื่นสามเดี๋ยวสิพาเบิ้งเงาหางนะครับเนาะ
ครับ
เลยถ้ายังออกมาก็ได้พี่น้อง นี่เบิ้งเอาดูชัดๆถ่ายอลังการทั้งแม่ทั้งลูก
ไทยอลังการนะครับ
นะครับ อ่ะนี่เอาเบิ้งเอาสีจริงๆนี่แดงเข้มนะครับเด้อสีจริงแดงเข้มสวยได้ล่ะ อ่ะเบิ้งมุมนี่เอานะครับเนาะ เอาเมียมันตัวใหญ่บักคักเลยพี่น้องครับตัวนี้
ไงครับผม
นี่ต้องมาเบิ้งตัวจริงเอานะครับ
ว่าลูกสองลูกสามสิไปนะครับ
ลูกสองลูกสามจะไป
ครับ
อ่ะเดินครับอันนี้
มามา
อ่ะ อืม
ยกทั้งสามคูก็ได้นะครับผม
ยกสามคู่ก็ได้พี่น้องครับเออ
เมียนครับผม
นี่
ตัดสินใจบ่ได้ยกสามนะครับ
แปด แปดสามยี่สิบสี่
ครับ
เออสองแสนขายบ่วาสันถามเอา
ครับ
<laughs> นี่นะครับ นี่แม่ เอานี่นะครับเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งโตต่อไปครับ
ครับต่อไปเป็นสาวหัวโลนครับผม
เป็นสาวหัวโล้นนะครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่ นะครับ
สาวทองนะครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นสาวหัวโล้นทองเด้อพี่น้อง
ครับผม
ตัวบักยาวเลยล่ะครับผม นี่หัวโล้นแล้วก็ เป็นงัวที่โครงสร้างดีหนังหนาเบื้องหนังข้อ
<laughs>
นี่เห็นเป็นตีเป็น เอฟ สอง อยู่ดอกพี่น้องครับ
เอฟสอง ครับผม
แต่อ่าบ่มีใบมั้งเนาะ
แมนครับบ่มีใบครับตัวนี้ครับ
เอออันนี้เบื้องทางหน้า สูงร้อยห้าสิบกว่าเด้อครับ
ครับผม
นี่ร้อยประมาณร้อยห้าสิบห้าน่าจะได้นะครับเนาะเทียบกับผู้จูงเอาเป็นงัวสาวทองแรกมั้งนี่
ทองครับโชคครับผม สี่วายหนึ่งเจ็ดแปด
ทองกับ ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปดกับโชคสี่เดือน
สี่เดือนครับผม ครับผม
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับผม
เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยเออ
ครับผม
นี่ขันตัวไหนยืนดีกับถามราคาง่ายพี่น้องเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย
ครับ ราคาต่อรองได้ครับผม
แข้งขาใหญ่ๆเนี่ยแหละผู้ใดหาไปเป็นแม่บอกอยู่ขาใหญ่อีหลีนะครับเด้อตัวจริงๆนี่ครับ เอออ่ะเมืองไทยเอา สูงร้อยห้าสิบกว่านะครับตัวนี้ตัวบักใหญ่นะครับ ต่อรองได้อีกนะครับ เบื้องมุมอ่าเบื้องด้านซ้ายนะครับพี่น้องเอานี่เลือกเอา แข้งขาใหญ่ๆนะครับ นี่ผู้ใดมักแบบใดก็เลือกเอาครับ
ครับผม
นี่แหละหัวจากคอกพ่อสิทธิ์สมราคาทุกตัวแน่นอนครับแล้วแต่พี่น้องมักตัวใด เลือกเอาเลยนะครับ อ่ะนี่หน้าตา
อย่างมา
เออ อ่ะ นี่ถ้าเดินทางย่างลำนี้บ่มีหรอกครับผม อ่ะจับได้บ้าได้จุงได้ครับ ก็น่าจะไม่ให้แค่นี้เนาะนี่เนาะ
ครับผมแต่ไอ้งวดเลือดลอยครับอยู่คอกในบ้านผู้ใดอยากฮู้อยากโตกับ add ไลน์มาได้ครับเบอร์ศูนย์
ครับ
เก้า สอง สี่ สาม สี่ ห้า หนึ่ง เก้า สองครับผมเดี๋ยวส่งลูกให้เบิ้งครับผม
มีเรือลอยตัวหนึ่งกับงัวสาวลูกผสม
งัวสาวอีกสองตัวครับผม
ครับอ่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ